หลายท่าน ที่เป็นช่างนะฮะถามกันเยอะเหลือเกิน ว่า ใช้คอม Sundent จะใช้น้ำมันอะไรเติมดีนะฮะ วันนี้นี่ทางบริษัท Formula เขานำเข้าคอม Sundent แล้วก็นำเข้าน้ำมันคอม สำหรับ คอม Sundent มาด้วยนะฮะก็ ให้ดูง่ายๆนะครับ น้ำมันคอม Formula เบอร์ 18 นะครับ จะใช้กับคอมตระกูล TRS นะฮะ TRS ให้ดูตรงนี้นะฮะ น้ำมันคอมเบอร์ 18 นะครับก็จะใช้กับคอมตระกูล TRS นะ TRSA PXF นะฮะPXE PXV นะครับ SD 7B นะฮะ08ถึง10นะฮะใช้คอมน้ำมันคอมเบอร์ 18 นะฮะ ตัวนี้แล้วก็ คอมตระกูล SD 6V SD 7V นะครับ SD H 15นะครับ SD 7 H 13พวกนี้จะใช้น้ำมันคอมเบอร์ 18 นะครับ ก็ บอกข้อมูลกันนี้นิดนึงนะฮะ แล้วอีกเบอร์หนึ่งที่ทาง Formula นำเข้ามาก็คือเบอร์19 29นะครับ29เราให้ดูว่า29นะ29ก็จะใช้กับคอม Sundent นะฮะ SD 5H09 นะครับ SD 5H11 นะฮะ H ฮ่องกงนะฮะแล้วก็ SD 5 H ฮ่องกง14จำพวก SD 7H 13นะครับ SD 7H 15นะครับพวกนี้ ก็ใช้น้ำมันคอมเบอร์29นะครับ29เทียบนะฮะเทียบเบอร์19ก็คือ SP 20นะครับ เบอร์18ก็คือ SP 10ถ้าใคร เป็นช่างรุ่นก่อนๆเราก็จะเข้าใจ SP 10 Rotary SP 20สำหรับลูกสูบ นะแต่มันอาจจะสลับกัน ถ้าไปเทียบกับน้ำมันคอมของตัวอื่นที่เราบอกว่า ออย8สำหรับคอมลูกสูบ ออย9สำหรับคอมโรตารี่ฉะนั้นคือ มันสลับกันนิดนึงนะฮะก็พยายามเลือกใช้น้ำมันคอมให้ตรงสเปคนะครับคันนี้เลือกใช้น้ำมันคอม Formula เบอร์18นะครับสำหรับเติม TRS นะ TRS คันนี้ ของ Honda Accord นะครับก็ คำนวณปริมาณน้ำมันคอมให้ได้ตามสเปคนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานคอมเพรสเซอร์ นะฮะวันนี้คอมที่เขาเติมน้ำมันมาในคอมเนี่ยเราอาจจะต้องมีการตรวจเช็คกันก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ครับทำงานก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ละเอียดนะฮะการเก็บข้อมูลเก็บประวัตินะฮะก็สามารถนำมาบอกเล่า เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดี กับการทำงานของช่างได้นะครับก็ เพราะว่าบางทีเจ้าของรถก็ ทำงานยุ่งนะฮะทำงานยุ่งมีความรับผิดชอบเยอะ อาจจะหลงหลงลืมลืมนะฮะอาจจะ พูดอะไรไปแนะนำอะไรไปอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับวันนี้การถ่ายวิดีโอทำคลิปทำประวัติก็สามารถทำให้เรากลับมาสร้างความเข้าใจที่ดี ให้กันและกันได้ครับผม ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ Honda Accord พร้อมใช้งานครับ Accord ปี 2014 ประกอบเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างดู นะฮะ ใต้แผงข้างล่าง ก็เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบ งานประกอบกิฟต่างๆนะครับก็ ตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะฮะตัวนี้กิฟต่างๆนะฮะ โอเคเรียบร้อยทุกอย่าง พร้อมใช้งานนะครับ Honda Accord